เวลาตอนนี้นะครับผมไลฟ์สดตอนนี้อ่ะดีมากเลยนะครับผมไลฟ์สดตอนนี้นะครับเวลาสองทุ่มสิบสองนาทีนะครับไลฟ์สดตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบสองนาทีนะครับนะประจำวันที่ สิบสามนะพี่น้องเนาะประจำวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับนะอ่า ครับผมงวดนี้เอาคักๆพี่น้องนะครับนะเอาคักๆนะครับ อืมงวดนี้ไปได้ดอกนะครับเลขทุกคนนะเลขมัน มันบ่ไกลดอกพี่น้องนะครับไม่ไกลเลยงวดก่อนเห็นบ่งวดก่อน ว่าแล้วเสียดายนะครับ หกศูนย์ศูนย์หกพี่น้องเอ้ยสุยแต้มเดียว <laughs> หกศูนย์ศูนย์หกเนาะนะครับ นะครับ แต่มีแต่ก็ยังมีคนได้นะทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าซื้อบวกซื้อลบไว้นะครับ มาหมัดเดียวนะครับหมัดเดียวงบน้อยซื้อบวกซื้อลบไว้นะครับอ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับทั้งที่คนที่เข้ามาใหม่แล้วก็คนที่ติดตามผมอยู่ตลอดนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะ อ่ะช่วยกันเช็คหน่อยว่าตรงไหมทุกคนตรงไหมเอ่ยนะครับตอนนี้ไลฟ์สดที่เวลาสองทุ่มนะครับสองทุ่มสิบสามนาทีเนาะ ตรงไหมครับถ้าตรงพิมพ์ว่าตรงนะทุกคนตรงพิมพ์ว่าตรงนะ ไลฟ์สดของผมนะครับจะไม่มีการวางลิงก์หรือปักลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนนะ นะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อ่า ดึงคนดูครับทุกคน ช่วยกันดึงคนดูแป๊บหนึ่ง ดึงคนดูสักครู่ค่ะ นะครับ สวัสดีครับใครเข้ามาใหม่นะอ่ะพัน หนึ่งพันหกสิบเจ็ดคนนะตรงนี้นะครับหนึ่งพันหกสิบเจ็ดคนตรงนี้นะทุกคนนะ ผมขอนะครับคนละ หนึ่งแชร์นะครับนะทุกคน เด้อพี่น้องนะครับ ซอยกันดึงคนดูพี่น้องแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว จวดจวดโศกโศกมันมันน้ำกันนะครับ นะครับมีใครเข้ามาดูใหม่ไหมทุกคนมีใครเข้ามาดูใหม่ไหม อยากรู้อยากรู้นะครับ มีเด้พี่น้องนะครับมีมีมีทุกวันเลยถ้าผมไลฟ์สดทุกวันนี้ก็คือมีคนเข้ามาดูใหม่ทุกวันนะครับ นะก็กราบสวัสดีด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่เนาะนะ ผมไม่ต้องการอะไรมากครับทุกคนนะไม่ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่ต้องการอะไรมากนะครับขอแค่เก้าอี้พุละโตเท่านั้นพี่น้องนะครับ นะ <laughs> ถ้าเราโคตรถามที่เอาไปยังหลายตัวแท้แต่ได้นั่งมีผู้เดียวนั่งนั่งได้บ่นั่งครบสุดตัวบ่ คนคนละความหมายนะทุกคนนะเก้าอี้เก้าอี้มันบ่แม่นเก้าอี้นั่งได้พี่น้อง <laughs> มาจ้ามาจ้า <laughs> นะครับ มาจ้ามาจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนอ่ะขอเช็คหน่อยทุกคนขอเช็คหน่อย ได้ เลขตัวไหนมาแล้วทุกคนนะผมขอเช็คหน่อย เลขตัวไหนดังทุกคน ตัวใดดังแน่พี่น้อง พิมพ์มาหน่อยนะครับทุกคนนะ พิมพ์มาหน่อยนะครับ เลขตัวใดดังพี่น้องพิมพ์มาเนี่ยพิมพ์มาเนี่ยนะครับผมอยากรู้นะครับ นะอันที่จริงผมก็กลัวนะครับกลัวเลขที่มันดังมัน ตรงกับ <laughs> อันที่จริงผมก็กลัวนะครับกลัวเลขที่มันดังแล้วมันจะมาตรงกับสามตัวในวันนี้นะครับสามตัวในวันนี้ผมดึงออกมาจากซองเลยนะทุกคนนะครับสามตัวในวันนี้ผมดึงออกมาจากซองเลยนะครับเอาจริงๆนะครับดึงมาให้ก่อนเลยนะครับปกติสามตัวผมจะปล่อยให้ผู้หลักพี่น้อง ประมาณสิบห้า สิบสี่ สิบห้าคุณนะนะครับประมาณวันที่สิบสี่นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับอ่ะผมขอเช็คจากทุกคนหน่อยนะครับ เช็คจากทุกคนหน่อยพิมพ์ตัวเลข พร้อมนะครับพิมพ์ตัวเลขพร้อมจังหวัดมาทุกคนนะพิมพ์ตัวเลขมาซื่อๆก็ได้นะครับผมอยากรู้จริงๆว่า คือ มันอันนี้จริงมันแล้วแต่โซนด้วยนะครับนะบางโซนดังเลขนั่นบางโซนดังเลขนี่นะครับหนึ่งสี่ค่ะ อ่าหนึ่งสี่เออ สี่สองเจ็ดเก้าจังหวัดไหนครับทุกคน ผมอยากรู้นะเพราะว่าอันที่จริง อ่าแปดเก้าเก้าแปดดังมากค่ะอาจารย์ใช่ไหม อ่า ผมผมผมแค่อยากรู้นะครับผมได้มาแล้วสามตัวผมผมได้มาแล้วนะครับทุกคนสองหนึ่งศูนย์สมุทรสาครอู้ เลขดังสามตัวเลยเหรอ นะครับสามเก้านะ <coughs> ผมได้มาแล้วนะครับผมได้มาแล้วผมแค่อยากถามนะครับโบแมนสิเอาเลขพี่น้องมาเขียนใส่ <laughs> โบแมนได้พี่น้องนะครับผมได้มาแล้วผมดึงมาจากซองนะครับคือสามตัวนี้นะครับมาด่วนนะครับมาด่วนนะมาด่วนจริงๆนะครับนะใครอยากได้หมัดเดียวนะครับใครอยากได้หมัดเดียวเข้าไปเอาในกลุ่มนะครับทุกคนเน้นย้ำเลยนะครับเน้นย้ำว่าเข้าฟรีจริงๆนะครับนะ สามสามเก้าสองสามชนโอ้ เนี่ยที่ผมเช็คเช็คมาที่ดูแล้วนี่คือหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งกับแปดเก้านะทุกคนดังอีหลีพี่น้องนะครับดังดังนะครับอ่าเลขอุดรก็มานะครับเลขอุดรก็มานะครับเจ็ดเก้าสามพี่น้อง เจ็ดเก้าสามนะครับเจ็ดเก้าสามเลขอุดรนะครับดังสามตัวเลยนะครับนะ ผมแค่อยากอัปเดตนะครับอยากอัปเดตข่าวสารซื่อๆพี่น้องผมก็ผมอันนี้จริงผมไม่ได้ติดตามใครนะครับผมไม่ค่อยตามอะไรเรื่องเลขมากมายนะครับ ผมคิดว่า คือในใจนะครับนะในใจผมก็ผมก็คิดว่าทุกคนเป็นแบบนี้นะครับนะคือเราชอบตัวไหนนะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมมักตัวใดผมก็อ่ะไม่เกี่ยวเลยกับเลขเด่นเลขดังนะครับจะดับตัวใดนะครับ บางบางงวดผมผมฟันฮอตเลขดับผุดพี่น้องนะครับ <laughs> ครับว่าบางงวดผมฟันฮอตเลขดับนะครับนะ มันก็แล้วแต่อ่าความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะ แต่ผมอยากให้ทุกคนแบบคือ เชื่อในตัวเองนะครับนะ นะเชื่อในเจ้าของนะครับ อ๋อวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาอ๋อมันเลยดัง <laughs> นะครับนั่นไม่มีเลยค่ะสิบสี่นั่นไม่มีเลยหาบ่พอแม่นบ่ครับนะ แต่ว่านะครับ <coughs> วันนี้ผมขอสู้จักหน่อยพี่น้องนะครับ ทุกคนได้ ได้คือผมบอพี่น้อง <laughs> เนี่ยผมได้มาแล้วทุกคนนะครับตัวเปิดนะครับถ้าใครติดตามผมนะครับใครติดตามผมนะผมเปิดให้ไปแล้วนะครับทุกคนนะ ผมเปิดให้ไปแล้วเนี่ยผมได้มาได้ซ้ำนี่อีหลีพี่น้องหาได้ซ้ำนี่อีหลี นะครับตัวเปิดนะครับตัวเปิดของผม <laughs> นี่ นี่ทุกคน นะ หาได้ซ้ำนี่นะครับ นะ ผมหาได้แค่นี้นะครับทุกคน เนี่ย สามสิบล้านพี่น้องสามสิบล้านกับหกล้านนะครับนะ นะครับ หิวชาบูเลยนะครับงวดนี้หิวชาบูอีกแล้วพี่น้อง นะตัวเปิดนะครับ ตัวเปิดผมหาได้สำนีอีหลีนะครับนะ นะครับ มีใครได้ไหม มีใครหาได้ไหมทุกคนนะครับเนี่ย เขาเจ้าขายได้เป็นชุดไหมพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เลาะหานะครับเลาะหานะครับเนี่ยกว่าจะหาได้นะทุกคน นะ ตัวเปิดนะครับนี่คือตัวเปิดนะทุกคน ตัวเปิดรัฐบาลพี่น้องนะครับตัวเปิดรัฐนะ ผมได้มาแล้วนะครับ อืม ได้มาซ้ำนี่พี่น้องนะครับนะก็หาไปเรื่อยๆนะครับหาไปเรื่อยๆพี่น้องเห็นบอเห็นบอนะครับเห็นไหมเห็นไหม อ่าหกเก้าระวังเลยทุกคนนะระวังหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกแค่นั้นแหละถ้าใครติดตามผมจริงๆนะครับใครติดตามผมจริงๆนะผมจะบอกเน้นย้ำไว้เสมอนะครับว่าหกกับเก้านะครับหกกับเก้าเลขเดียวกันนะครับนะ แล้วแต่มากพี่น้องนะครับใครงบน้อยก็ก็บ่ว่ากันนะครับนะ นะครับหกสี่นะครับ หกสี่หกสี่ครับผม นะหกสี่ นะสามสิบล้านพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ ได้ได้แม่เนาะ <laughs> นะครับ หกสี่นะครับตัวเปิดนะทุกคนอ่าช่วงนี้ผมใช้กล้องหลังไม่ได้นะครับทุกคนนะกับหัวผมใช้กล้องหลังบ่ได้อีหลีนะครับ ผมได้มาแค่นี้จริงๆนะครับอันนี้ก็ตัวเปิดพี่น้อง กลับไม่ได้นะครับกลับกลับกล้องบ่ได้กลับกล้องปุ๊บดับเลยพี่น้องนะครับ
งวด สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็ขอให้คอหวยทุกท่าน รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะคะ ถูกหวยกันทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคค่ะ